คลื่นสึนามิอาจเกิดจากแผ่นดินไหว เป็นต้นว่าเมื่อมีแผ่นดินไหวเกิดขึ้น พื้นทวีปใต้สมุทรจะเลื่อนไปทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของพื้นสมุทร และการเปลี่ยนแปลงนี้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อผิวน้ำก่อให้เกิดคลื่นที่พัฒนากลายเป็นสึนามิได้ สึนามิเป็นคลื่นที่มีพลังมหาศาลในตัวของมัน การศึกษาเมื่อเร็วๆนี้เผยให้เห็นว่าพลังของคลื่นสึนามินั้นเป็นต้นเหตุของการทำลายล้างอย่างใหญ่หลวงต่อโลกดึกดำบรรพ์ เมื่อไม่นานมานี้ได้มีการค้นพบชั้นดินตะกอนที่ดูแปลกตาในแถบชานเมืองฮาวาน่าเมืองหลวงของคิวบา
เรารู้จากการได้ตรวจชั้นหินว่าจะต้องมีปรากฏการณ์บางอย่างในมหาสมุทรแถบนี้เมื่อ 65 ล้านปีก่อนโน้นที่น่าเป็นไปได้มากก็คือคลื่นสึนามินั่นเอง
คาบสมุทรยูคาทานเคยจมอยู่ก้นทะเลเมื่อ 65 ล้านปีก่อน ด้วยเหตุนี้จึงเชื่อกันว่าการพุ่งชนของอุกาบาตน่าจะเป็นเหตุทำให้เกิดคลื่นยักษ์สึนามิ ดร.มัตซุยและเพื่อนร่วมงานเชื่อว่าน้ำไหลบ่ามหากาฬกลืนกินทุกสิ่งที่ขวางหน้านี้ไหลลึกเข้าไปในแผ่นดินหลายร้อยกิโลเมตร จากภาพจำลองแรงชนได้ส่งผลข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกก่อให้เกิดสึนามิขนาดย่อมหลายลูกที่มีความสูงหลายสิบเมตรตามแนวชายฝั่งยุโรปและแอฟริกา ยิ่งกว่านั้นสึนามิระลอกที่โจมตีมหาสมุทรแปซิฟิกยังเข้าไปท่วมชายฝั่งทวีปยุโรปและเอเชียในเวลาเดียวกันด้วยคลื่นสูงเกือบ10 เมตร ปรากฏการณ์สึนามิที่กลืนกินพื้นพิภพเมื่อ 65 ล้านปีก่อน ได้ส่งผลต่อพืชพันธุ์และสัตว์ต่างๆในแถบชายฝั่งอย่างรุนแรงและเชื่อกันว่าทำให้โฉมหน้าของโลกถูกทำลายเสียหายอย่างเห็นได้ชัด แต่ก็ใช่ว่าคลื่นและกระแสน้ำจะก่อความหายนะให้เสมอไป การเคลื่อนไหวของคลื่นที่ช่วยเคลื่อนย้ายพลังงานก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิตต่างๆด้วย ตามแนวชายฝั่งของแคลิฟอร์เนียมีคลื่นจากแปซิฟิกซัดเข้าหาโขดหินชายฝั่งเป็นประจำ บริเวณนี้เราจะพบดงสาหร่ายยักษ์ สาหร่ายยักษ์สูงถึง 60 เมตร นับเป็นสาหร่ายทะเลที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก สิ่งมีชีวิตหลายชนิดต้องพึ่งพาสาหร่ายยักษ์เพื่อเป็นอาหารหรือไม่ก็อาศัยอยู่ในดงสาหร่ายนี้ ที่นี่มีปลามากกว่า 200 ชนิด หอยอีกมากมายหลายชนิด กุ้ง ปู หรือแม้แต่สัตว์ในทะเลขนาดใหญ่ที่เลี้ยงลูกด้วยนม อย่างเช่นนาก สิงโตทะเล และแมวน้ำ มีการค้นพบว่าพลังของคลื่นมีบทบาทสำคัญในการอยู่รอดของสาหร่ายยักษ์ สาหร่ายยักษ์ดูดซึมอาหารจากทะเลโดยผ่านทางใบ และคลื่นเป็นสิ่งจำเป็นในการดูดซึมธาตุ อาหาร
We may have to trim it.
ดร.วาเลรี เจอรัล มหาวิทยาลัยแห่งรัฐนิวยอร์กทำการทดลองเพื่อดูว่าการเคลื่อนไหวของน้ำทะเลโดยรอบส่งผลต่อการดูดซึมอาหารของสาหร่ายอย่างไร มีการนำเอาใบสาหร่ายไปใส่ในภาชนะ
Yeah, and this is just the
และทำให้น้ำทะเลโดยรอบเคลื่อนไหวด้วยความเร็วต่างๆกัน
blades.
เพื่อวัดดูปริมาณของธาตุอาหารที่สาหร่ายดูดซึมจากน้ำทะเล
So here, all the way down.
ผลปรากฏว่ายิ่งน้ำทะเลโดยรอบมีการเคลื่อนไหวมากเท่าใด มันก็ยิ่งดูดซึมอาหารได้ดียิ่งขึ้น ยิ่งกว่านั้นเมื่อไปทำการวัดจากทะเลในแคลิฟอร์เนียจริงๆก็เห็นได้ชัดว่าการเคลื่อนไหวที่จะทำให้สาหร่ายทะเลดูดซึมอาหารได้ดีที่สุดนั้นเกิดจากการกระทำโดยคลื่นในมหาสมุทร ด้วยการทำให้เกิดการเคลื่อนไหวและการกวนน้ำทะเลนี่เองคลื่นในมหาสมุทรจึงช่วยทำให้มั่นใจได้ว่าสาหร่ายจะได้รับธาตุอาหารอย่างพอเพียงตลอดเวลา
ถ้าหากว่าในมหาสมุทรไม่มีคลื่น มหาสมุทรของเราคงจะแปลกตาออกไป อย่างน้อยตรงชายฝั่งเราคงขาดสาหร่ายหลายชนิด รวมถึงสัตว์ต่างๆด้วย มีสัตว์มากมายที่รู้จักปรับตัวใช้ประโยชน์จากคลื่น คลื่นนั้นมีความสำคัญต่อทุกอย่าง เรื่องนี้ไม่ต้องสงสัย ฉันเองนึกไม่ออกเลยว่ามหาสมุทรที่ปราศจากคลื่นเนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไป
ผลจากการกวนน้ำของคลื่นไม่เพียงแต่เป็นการส่งธาตุอาหารให้แก่สาหร่ายทะเลเท่านั้น มันยังให้ออกซิเจนและอาหารแก่สัตว์ทะเลอื่นๆอย่างเหลือเฟือด้วย บริเวณชายฝั่งที่คลื่นซัดเข้ามาคิดเป็นพื้นที่เพียง 1% ของมหาสมุทรทั่วโลก แต่สัตว์ทะเลกว่าครึ่งหนึ่งของทั้งหมดกลับอาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งนี้ สิ่งมีชีวิตจะขาดคลื่นไม่ได้ คลื่นเอื้อประโยชน์ต่อชีวิต มนุษย์เรายังอาจหาความสบายได้จากคลื่นที่ซัดแผ่วเบาอีกด้วย ชายหาดที่มีคลื่นแผ่วเบาซัดเข้ามานั้นมีประโยชน์ในการบำบัดทางแพทย์ ที่ชายหาดแถบเบรทานประเทศฝรั่งเศส มีสถานที่สำหรับใช้ทะเลบำบัดมาเป็นเวลา100 ปีแล้ว ในแถบรอบๆของชายฝั่งฝรั่งเศสนี้ มีสถานที่บำบัดแบบที่ว่าเกือบ 50 แห่ง ซึ่งผู้คนต่างมาใช้บริการเพื่อลดความเครียดของชีวิตในเมือง ส่วนหนึ่งของการบำบัดนั้นมีการให้สูดลมหายใจลึกๆและบริหารร่างกายบนชายหาดด้วย เพราะเชื่อกันว่าสิ่งแวดล้อมบริเวณชายทะเลนั้นมีผลในการช่วยผ่อนคลายจิตใจและร่างกายได้มาก มีคนไข้หลายรายเข้ารับการบำบัดโดยวิธีนี้ ชายทะเลสร้างความพึงใจให้ผู้คนก็เพราะมีคลื่นซัดสาด เมื่อคลื่นสลายตัวเกลือในทะเลจะเปลี่ยนรูปเป็นไอออนและถูกปล่อยไปในบรรยากาศมากมาย เชื่อกันว่าการหายใจลึกๆเอาไอออนที่คลื่นพามานี้เข้าไปจะกระตุ้นอวัยวะในการหายใจให้มีประสิทธิภาพดีขึ้น และเชื่อกันว่าท่วงทำนองขับกล่อมอย่างนุ่มนวลของคลื่นช่วยผ่อนคลายจิตใจได้
สิ่งที่เราค้นพบเรื่องคลื่นก็คือมันมีจังหวะสม่ำเสมอมาก เสียงที่สม่ำเสมอนี่เองช่วยให้ร่างกายแล้วก็จิตใจนั้นผ่อนคลาย จังหวะของคลื่นทำให้เรานึกถึงการหายใจของคนเรามันคล้ายกันมาก สิ่งเหล่านี้ส่งผลดีต่อคนไข้ที่นี่ ซึ่งต้องทนทุกข์กับความบีบคั้นของชีวิตในเมือง คลื่นช่วยให้ผู้คนผ่อนคลาย และ มีความสุขกับผลของมันมากเลยทีเดียว คลื่นมีประโยชน์สำหรับทุกคน
สำหรับผลโดยตรงของคลื่นในทะเลที่มีต่อมนุษย์นั้นยังไม่แน่ชัด แต่ก็ดูเหมือนว่ามันมีอำนาจวิเศษในการผ่อนคลายร่างกายและจิตใจ ยังมีคลื่นชนิดอื่นอีกที่ชายหาดซึ่งเราคุ้นเคยกันดี นั่นก็คือน้ำขึ้นน้ำลง มีสัตว์อยู่ชนิดหนึ่งที่รู้จักใช้ประโยชน์จากน้ำขึ้นน้ำลงอย่างชาญฉลาด นี่คืออ่าวแคลิฟอร์เนียในเม็กซิโกตะวันตก จากเดือนมกราคมถึงพฤษภาคม มีสิ่งที่น่าสนใจเกิดขึ้นที่นี่ 3 วันหลังจากน้ำลงช่วงเดือนเพ็ญนกจะเริ่มรู้สึกตื่นตัวคึกคักก่อนใคร ดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างมุ่งมาสู่ชายหาดนี้ ไม่นานชายฝั่งก็คึกคักด้วยการเคลื่อนไหวของปลานับพันซึ่งต่างมุ่งเข้าหาฝั่ง มันเป็นปลาชนิดหนึ่งยาวประมาณ 20 เซนติเมตรเรียกกันว่าปลากระเนียนมันเป็นปลาในตระกูลปลาค่างเงิน ไม่นานต่อมาบริเวณน้ำตื้นก็มีปลากระเนียนเรียงรายเต็มชายฝั่งยาว 200 เมตรกว้าง 5 เมตร แท้ที่จริงฝูงปลาเหล่านี้มาที่ชายหาดเพื่อวางไข่ ปลาตัวเมียใช้หางขุดรูเพื่อวางไข่ในทราย ดร.โดนัลด์ ทอมสันแห่งมหาวิทยาลัยอาริโซนาบอกว่าปลากระเน่นใช้ประโยชน์จากจังหวะสม่ำเสมอของน้ำขึ้นน้ำลงเพื่อป้องกันไม่ให้ไข่ถูกสัตว์อื่นกิน หลังจากช่วงเดือนเพ็ญน้ำก็จะค่อยๆลดลงทุกวันทำให้คลื่นมาไม่ถึงที่ที่ปลากระเนียนวางไข่ไว้ อันตรายจากการที่ไข่จะถูกคลื่นซัดไปกับสายน้ำก็หมดไป มันจะยังอยู่บนหาดอย่างปลอดภัยจนได้เวลาฟักเป็นตัว
วิธีนี้ทำให้มันผลิตไข่ออกมาน้อยลงคือเพียงไม่กี่ร้อยฟองเท่านั้นปลาทะเลส่วนใหญ่จะวางไข่ทีละเป็นพันๆเพราะอัตราการตายสูงแต่เมื่อมันปลอดภัยอยู่ในทรายไข่เพียงไม่กี่ร้อยก็เพียงพอแล้วมันฝังตัวอยู่ในทรายลึกเพียงไม่กี่นิ้วและนอกจากจะมีนกไม่กี่ชนิดมากินมันระหว่างวางไข่แล้วก็แทบไม่มีศัตรูอื่นเลย นี่จึงเป็นวิธีรักษาความสมบูรณ์ได้เต็มที่เลยทีเดียวครับ
ประมาณ 10 วันหลังจากวางไข่ก็ได้เวลาน้ำขึ้น ช่วงเดือนเพ็ญอีกครั้ง น้ำขึ้นมาถึงบริเวณที่ไข่ปลาถูกกลบไว้ คลื่นซัดเข้ามาแล้วพาเอาทรายที่กลบไข่ออกไป เมื่อไข่ปลาถูกคลื่นกระตุ้นมันก็เริ่มฟักเป็นตัวพร้อมกันแล้วกลับสู่ท้องทะเล น้ำขึ้นน้ำลงมีจังหวะที่สม่ำเสมอและไว้ใจได้ ไม่เพียงแต่ปลากระเนียนเท่านั้นสิ่งมีชีวิตอื่นๆก็ใช้ประโยชน์ของท่วงทำนองนี้เพื่อการอยู่รอด การขึ้นลงของน้ำเกิดขึ้นจากแรงดึงดูดของดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ น้ำทะเลถูกแรงดึงดูดดึงขึ้นทั้งสองฟากของซีกโลก ระยะห่างระหว่างยอดคลื่นยอดหนึ่งไปยังอีกยอดหนึ่งเทียบเท่ากับความยาวคลื่น ที่จริงความยาวนั้นควรจะเท่ากับระยะทางครึ่งรอบของโลก แต่ที่สั้นกว่าเพราะมีแผ่นดินกั้นขวางอยู่กระนั้นมันก็ยังยาวกว่า1,000 กิโลเมตร ขณะเดียวกันความสูงคลื่นกลับสูงแค่ไม่กี่สิบเซนติเมตร คลื่นของน้ำขึ้นน้ำลงจึงนุ่มนวลมาก การขึ้นลงของน้ำได้ก่อให้เกิดปรากฏการณ์แปลกๆในบางเวลา ดังเช่นที่อ่าวฟันดี้ในแคนาดาตะวันออกซึ่งเป็นอ่าวขนาดใหญ่ยาวเกือบ300 กิโลเมตร ที่นี่เป็นท่าเรือหาปลาที่อยู่ลึกเข้ามาในอ่าวฟันดี้ เราจะดูการเปลี่ยนแปลงของน้ำขึ้นน้ำลงโดยใช้กล้องถ่ายภาพการเปลี่ยนแปลงในช่วงเวลาหนึ่งๆภายใน6 ชั่วโมงน้ำในบริเวณท่าเรือแห้งสนิท น้ำขึ้นน้ำลงที่อ่าวฟันดี้มีระดับแตกต่างกันมากที่สุดในโลก ระดับน้ำขึ้นลงที่ต่างกันมากที่สุดต่างกันถึง16 เมตร และเมื่อน้ำเริ่มขึ้น ก็จะมีน้ำทะเลทะลักถึงบริเวณน้ำแห้งอย่างรวดเร็ว ถ้าคลื่นของกระแสน้ำในตอนแรกสูงเพียงไม่กี่สิบเซนติเมตร มันจะสามารถทำให้เกิดน้ำขึ้นน้ำลงที่มีระดับต่างกันขนาดนี้ได้อย่างไร กระแสน้ำไหลเข้าหาฝั่ง เมื่อยอดคลื่นกระทบฝั่งระดับน้ำก็ขึ้นสูงสุดเป็นช่วงน้ำขึ้น ขณะเมื่อคลื่นซัดต่อไปและช่วงต่ำสุดของมันมากระทบฝั่งก็กลายเป็นช่วงน้ำลง แต่เมื่อคลื่นเข้ามากระทบฝั่งแล้วมันก็จะม้วนตัวกลับลงทะเลทันทีกลายเป็นคลื่นอีกลูกหนึ่งในทิศทางตรงข้าม ด้วยเหตุนี้คลื่นที่เกิดจากการรวมตัวของคลื่นที่เข้ากระทบฝั่งและที่ม้วนตัวกลับไปในทิศทางตรงกันข้ามก็เกิดขึ้น ส่งผลให้เกิดระดับน้ำที่แตกต่างกันมาก คลื่นที่เกิดซ้อนกันจะแตกต่างออกไปตามลักษณะภูมิประเทศของชายฝั่ง น้ำขึ้นน้ำลงก็แตกต่างกันไปตามสภาพภูมิศาสตร์ของแต่ละแห่ง อ่าวฟันดี้มีลักษณะที่ทำให้เกิดน้ำขึ้นน้ำลงสูงสุด อ่าวนี้มีความยาวประมาณ300 กิโลเมตรในขณะที่ความยาวของกระแสน้ำที่เข้ามาถึงอ่าวนี้มีถึง 1,200 กิโลเมตร เมื่อความยาวของอ่าวมีเพียง1 ใน 4ของกระแสน้ำเช่นนี้ทำให้เกิดความแตกต่างระหว่างน้ำขึ้นน้ำลงสูงสุด อ่าวฟันดี้จำลองทำด้วยวัสดุใสวางลงในถังบรรจุน้ำ และทำให้เกิดคลื่นที่มีความยาว4 เท่าของความยาวของรูปจำลองขึ้นมา ผิวน้ำภายในแบบจำลองเริ่มกระเพื่อม แม้ว่าความแตกต่างของระดับน้ำที่ปากอ่าวจะไม่มากแต่ยิ่งลึกเข้าไปในแผ่นดินก็กลับทวีขึ้น น้ำขึ้นหมายความว่าระดับน้ำขึ้นสูงสุด และน้ำลงก็คือตอนที่ระดับน้ำลดลงต่ำสุด ในเมื่อความยาวอ่าวมีเพียง1 ใน 4ของความยาวของน้ำขึ้นน้ำลงจึงเกิดความแตกต่างของระดับน้ำขึ้นลงมากที่สุด ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะน้ำขึ้นน้ำลงนี้ก็คือคลื่นรูปแบบหนึ่งนั่นเอง เขตน้ำขึ้นลงที่อ่าวฟันดี้นี้ กินอาณาบริเวณถึง 1,000 ตารางกิโลเมตร ลึกเข้าไปในอ่าวฟันดี้ไม่เพียงบริเวณท่าเรือเท่านั้นที่น้ำแห้ง หากแต่ทะเลทั้งหมดก็แห้งด้วยในช่วงเวลาที่น้ำลง ดร.แกรมเดบอนซึ่งศึกษาสิ่งมีชีวิตในบริเวณน้ำขึ้นน้ำลงเชื่อว่าบริเวณน้ำท่วมถึงนี้มีบทบาทสำคัญด้านนิเวศวิทยา นั่นก็คือมันช่วยขจัดมลพิษที่ถูกคนปล่อยออกมาและทำให้ทะเลสะอาดขึ้น
มันเป็นที่ราบในอ่าวที่ใหญ่มากนะครับล้อมรอบด้วยพื้นที่เกษตรแล้วก็ผู้คน ยังมีธาตุอาหารอุดมสมบูรณ์มากในแถบนี้ ในที่หลายแห่งที่คล้ายกันนี้เราจะได้พื้นดินอุดมสมบูรณ์ซึ่งให้ผลผลิตสูง แต่ปัญหาก็มีอยู่ว่า ถ้ามีธาตุอาหารมากเกินไป จะทำให้ พืชเน่าออกซิเจนถูกใช้หมดไปและทำให้สภาพแวดล้อมชะงักงันแต่เนื่องจาก มีน้ำขึ้นน้ำลงเข้ามากวาดของเสียออกไปจึงไม่เกิดเหตุการณ์ที่ว่าจึงอาจกล่าวได้ว่า กระแสน้ำช่วยทำให้สภาพแวดล้อมนี่สะอาดมากเลยทีเดียวนะครับ
ของเสียจำนวนมากถูกปล่อยออกมาปะปนกับระบบระบายน้ำเสียและการชลประทานต่างก็ไหลลงสู่แม่น้ำและสู่อ่าวในที่สุด ส่วนหนึ่งของของเสียที่มนุษย์ปล่อยออกมาได้กลายเป็นอาหารของสัตว์ทะเลไป แต่ถ้ามีสารอาหารมากเกินไปก็จะเกิดการเพิ่มพูนจำนวนของแพลงก์ตอนในอ่าวทำให้เกิดปรากฏการณ์น้ำแดงและสภาพน้ำในอ่าวก็เสีย สิ่งที่ป้องกันการเน่าเสียของน้ำก็คือบริเวณที่ราบที่น้ำท่วมถึงและสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้น หอยสองฝาจำนวนมากอาศัยอยู่ในบริเวณหาดโคลน เจ้าหอยสองฝาพวกนี้ทำความสะอาดน้ำทะเล
No, you don't need any salt.
เราทำการทดลองให้ดูว่ามันทำงานอย่างไร เราใส่หอยสองฝาลงไปในถังน้ำทะเลที่คลาคล่ำด้วยแพลงก์ตอนเพื่อดูว่าน้ำเปลี่ยนไปอย่างไร หอยสองฝาจะดูดน้ำทะเลเข้าไปแล้วกรองเอาแพลงก์ตอนไว้1 ชั่วโมงต่อมาน้ำขุ่นก็เริ่มใสขึ้น หอยสองฝากินแพลงก์ตอนเข้าไปหมดแล้ว น้ำทะเลที่สะอาดในลักษณะนี้จะไหลลงสู่ทะเลยามน้ำลง ดร.เดบอนบอกว่ากระบวนการทำความสะอาดที่ราบลุ่มนี้ใช่จะมีแต่หอยสองฝาเท่านั้นที่ทำหน้าที่นี้ หากยังมีสิ่งมีชีวิตอื่นในบริเวณนี้ร่วมด้วย สิ่งที่หอยสองฝาขับถ่ายออกมากลายเป็นอาหารให้สัตว์อื่นอีก นี่เป็นกั้งขนาดเพียง 5 มิลลิเมตร ในพื้นที่ 1 ตารางเมตรจะมีกั้งอยู่ 20,000 ตัว ฉะนั้นของเสียที่มารวมกันอยู่ในที่ราบน้ำท่วมถึงนี้แทบจะไม่ไหลลงทะเลไปเลย หากแต่จะหมุนเวียนในระบบนิเวศวิทยาของสิ่งมีชีวิตที่อาศัยในบริเวณนี้ พอน้ำลงฝูงนกอพยพก็พากันมาที่นี่แล้วขุดคุ้ยหาอาหารในบริเวณนี้ ของเสียที่มนุษย์ปล่อยออกมาจะถูกสิ่งมีชีวิตในบริเวณนี้กินเป็นอาหาร แล้วตัวมันก็กลายเป็นอาหารให้นกอพยพมาจิกกินแล้วพากันโบยบินออกไปจากบริเวณนี้ บริเวณที่ราบน้ำท่วมถึงแบบนี้มีอยู่ทั่วโลกเป็นบริเวณหลายสิบล้านเฮกเตอร์ จากการสำรวจที่ราบน้ำท่วมถึงในญี่ปุ่นแห่งหนึ่ง พบว่าทุก 1,000 เฮกเตอร์ของบริเวณนี้จะสามารถทำความสะอาดน้ำเสียของชุมชนขนาด 100,000 คนได้ ที่ราบน้ำท่วมถึงซึ่งเกิดจากน้ำขึ้นน้ำลงได้ทำหน้าที่กำจัดของเสียให้กับทะเลโดยไม่ตั้งใจ โลกถือกำเนิดเมื่อ 4,600 ล้านปีก่อนโน้นและทะเลก็เกิดหลังจากนั้นไม่นาน ได้มีการเสนอว่าสิ่งมีชีวิตกำเนิดในมหาสมุทรเมื่อ 4,000 ล้านปีมาแล้ว กล่าวกันว่าชีวิตเริ่มต้นใกล้ชายฝั่งที่มีคลื่นซัดสาด คงมีสสารมากมายในฟองคลื่นที่เกิดจากระลอกคลื่นแล้วค่อยๆกลายสภาพมาสู่การกำเนิดของชีวิตในที่สุด หากในมหาสมุทรปราศจากคลื่นเสียแล้วชีวิตก็คงไม่อาจถือกำเนิดได้ คลื่นในท้องทะเลอาจมีอำนาจในการทำลายล้างสูงเป็นบางครั้ง แต่ขณะเดียวกันพลังของคลื่นก็ฟูมฟักชีวิตต่างๆมากมายและยังให้ประโยชน์แก่สิ่งมีชีวิตทั้งมวลด้วย ในช่วงต้นของการก้าวสู่คริสตศตวรรษที่ 21 นี้เรากำลังเผชิญกับปัญหาการขาดแคลนทรัพยากรธรรมชาติทว่ายังมีแหล่งทรัพยากรมากมายที่เรายังไม่ได้สำรวจซ่อนอยู่ในมหาสมุทร ชีวิตใต้ทะเลอันอุดมและหลากหลายนั่นคือทรัพยากรอันมีค่า นอกจากการเป็นอาหารของเราแล้วสารต่างๆมากมายที่สัตว์ทะเลผลิตออกมาได้กลายเป็นยารักษาโรคมะเร็งและโรคเอดส์ เยอรมนีเป็นชาติแรกที่พยายามสร้างฝันนั้นด้วยการแยกทรัพยากรมีค่าออกจากน้ำทะเล ในขณะนั้นดร.ฮาเบอร์ได้ประสบความสำเร็จในการแยกไนโตรเจนจากบรรยากาศมาผลิตเป็นระเบิด แล้วทำไมจึงไม่แยกทองจากน้ำทะเล เป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าในน้ำทะเลนั้นมีทองคำและธาตุมีค่าอื่นๆรวมอยู่ด้วย น้ำทะเล 1,000 ตันจะมีทองคำอยู่ประมาณ 4 มิลลิกรัม ถ้าพวกเขาสามารถแยกเอาทองคำออกจากน้ำทะเลได้เยอรมนีก็อาจจ่ายค่าปฏิกรณ์สงครามได้ทั้งหมดและเริ่มสร้างชาติใหม่ได้